คุณ ได้ สวัสดีจากเท็กซัสอเมริกาค่ะฉลองผู้ติดตาม ห้าหมื่น คนวันนี้ว่าจะอบเค้กกล้วยหอมร้อยๆค่ะส่วนผสมก็มีเนยละลายค่ะมีผงอบเชยผงนัทเมกมีกลิ่นวานิลามีเบกกิ้งโซดามีนมจืดมีแป้งอเนกประสงค์ค่ะมีไข่หนึ่งฟองมีน้ำตาลนะคะว่าใช้ใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะแล้วก็ที่คาดไม่ได้เลยค่ะก็คือกล้วยหอมค่ะยิงห้องง้อมยิงร้อยค่ะทิ้งให้เปลือกดำเลยค่ะเดี๋ยวส่วนผสมแววใส่ไว้ให้ในคอมเมนต์นะคะก่อนอื่นเลยว่าก็จะเอากล้วยนะคะมาบดนะคะว่าจะใช้ส้อมนะคะบดให้ละเอียดกล้วยว่าจะใช้สามลูกนะคะทั้งหมดสองลูกครึ่งเนี่ยว่าเอามาบดใส่ในแป้งค่ะแล้วก็อีกครึ่งลูกเนี่ยเก็บไว้แต่งหน้าค่ะวันนี้เค้กที่เราทำนะคะถ้าทำเป็นมัฟฟินก็จะได้ประมาณแปดลูกค่ะหรือว่าถ้าจะอบเป็นเค้กก็ได้ประมาณหนึ่งปอนด์หรือใครจะอบใส่ในอ่าตัวพิมพ์แบบอื่นก็ได้ค่ะก็คือทำแป้งเหมือนกันเลยแต่ว่าแล้วแต่ใครมีพิมพ์แบบไหนอาจจะเพิ่มลดเวลาในการอบนิดนึงค่ะเดี๋ยวเรามาทำกันเลยขั้นตอนแรกว่าก็เอากล้วยเนี่ยแหละค่ะใช้ส้อมนี่แหละค่ะบี้บี้บี้ให้มันละเอียดนะคะไม่ต้องให้ละเอียดมากก็ได้ค่ะให้มันพอแบบเละๆก็ใช้ได้แล้วหลังจากนี้เราก็ใส่น้ำเลมอนไปนิดนึงนะคะจะช่วยเรื่องอ่าไม่ให้กล้วยมันดำค่ะแต่ว่าจะใส่น้ำมะนาวก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ค่ะเพราะว่าเค้กกล้วยหอมยิ่งดำมันก็ยิ่งร้อยจริงๆมันก็ไม่ได้มีผลอะไรเกี่ยวกับรสชาตินะคะแต่ว่าเน้นความสวยงามค่ะหลังจากนั้นเราก็ตอกไข่ใส่ลงไปแล้วก็ตามด้วยนมจืดค่ะนมนมจืดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะแล้วก็ทีนี้ตามด้วยเนยละลายค่ะว่าจะผสมของเหลวทั้งหมดก่อนนะคะเสร็จทีนี้ใส่เนยแล้วก็คือใส่น้ำตาลลงไปค่ะก็คนๆๆให้เข้ากัน
ใส่กลิ่นวานิลาลงไปประมาณหนึ่งช้อนชาค่ะ หลังจากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน คนจนน้ำตาลละลายดีเลยค่ะ แล้วก็ใส่แป้ง แป้งอเนกประสงค์หนึ่งถ้วยตวงว่าจะแบ่งเป็นใส่สองรอบค่ะ รอบแรกเราก็จะใส่พร้อมกับเบกกิ้งโซดา ผงอบเชยแล้วก็ผงนัทเมกค่ะ ผงอบเชยกับนัทเมกอันนี้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีวานิลาอยู่แล้วทำให้กลิ่นหอมอยู่แล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็คนส่วนผสมนะคะเบาๆให้เข้ากัน พอเข้ากันเรียบร้อยเราก็ใส่แป้งส่วนที่เหลือค่ะ พอผสมแป้งได้ทีแล้วก็จะได้ความเหลวประมาณนี้นะคะ ว่าจะพักแป้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้ว่าก็มาอุ่นเตาตั้งไว้วันนี้ว่าใช้ไฟ สามร้อยห้าสิบ ฟาเรนไฮต์หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาค่ะ แล้วก็มาเตรียมพิมพ์ทาเนยค่ะ วันนี้ว่าก็ใช้เนยหมดเลยเพราะว่าอยากให้มัฟฟินออกมาหอมๆเราก็จะทำเป็นมัฟฟินนะคะ วันนี้ก็พิมพ์นี้จะได้มัฟฟิน หกลูกด้วยกัน แล้วก็แป้งที่เหลือว่าจะเอาไปทำเป็น มัฟฟินชิ้นใหญ่ๆค่ะ
Go, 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 go. Go, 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 go. I slide. Go.
Ba ba.
Mm-hmm.
Dash.
Mm-hmm. Ooh.
Daddy.
Chichi. Yeah.
I.
ไก่
I.
ไก่อ่ะ
D D.
จิจิโอเค
D D.
จิจินี่อะไรอะไรนี่
B.
อะไรนี่
Go.
อันนี้อะไรนี่
B B.
Pig.
No.
<laughs> Okay. Little Chick lives on a family farm, but he can't find his family. Little Chick found the woolly white sheep. Have you seen my family? He asked. No, but you should ask the cows, he said. นี่อะไรนี่
Go.
อันนี้อะไรนี่อะไร
B B.
Big big yeah.
รอเค้กอบก็เล่นกับเจคอบได้สักพักแล้วค่ะว่าก็มาดูเค้กกันนี้ค่ะหน้าตามัฟฟินแววเสร็จแล้วค่ะแล้วก็อันนี้เป็นชิ้นใหญ่นะคะว่าอบนานประมาณ สามสิบ สามสิบห้า นาทีเลยค่ะก็ใช้ไม้จิ้มฟันจิ้มดูนะคะถ้าไม่มีของเหลวติดออกมาแล้วแสดงว่าสุกแล้วดูค่ะฟูน่ากินมากๆเลย
Ready? อันนี้ของน้องเจคอบนะคะขอบคุณครับอ่ะนี่ครับ
Baby.
มัฟฟินเนี่ยลอยมา
Baby.
ลอยมา
I.
ลอยลอยมา
I.
โอเคมาค่ะเค้กกล้วยหอมราดคาราเมลฉ่ำๆเดี๋ยวเราจะใส่เลยนะดูน่ากินมากทุกคนเดี๋ยวเราจะตัดดูนะเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อเนื้อเค้กอ่ะนี่ฉ่ำๆเลยนี่เป็นไตนะคะนี่
Baby.
มัฟฟินเนี่ยนี่นะราดคาราเมล เดี๋ยวต้องไปชงกาแฟ คมๆกินตัดกัน อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อ๋อคาราเมลอีกเอา คาราเมล คาราเมลนิดหน่อยปุ๊บอืมใช้คาราเมลไว้น้องก๊อฟอีกนึง อืมอะไรนะ เนี่ยเมลาได้เหรอร้อยมา อืมร้อยมา ร้อยไหม ร้อย เดี๋ยวก็ป่ะอืม อืมอืม ร้อยไหมอ่ะ ร้อยมากเลยเจ๊ก็ป่ะ อืม เดี๋ยวเข้าตัวไปกิน เค้กกล้วยก่อนนะครับไปแล้วนะครับคุณบ๊ายบาย จุ๊บบาย อืมชิ้นสุดท้ายนะหมดเกลี้ยง บาย ชุดไต่ ชิ้นชุดไต่ แรงๆชุดไต่ อือฮึ ร้อยไหม